สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาลง สอง ตัวบนรัฐบาลไทยในชุดเน้นนะครับสองตัวบนรัฐบาลไทยในชุดเน้นงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หวยก็ใกล้ออกมาเต็มทีแล้วนะครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนแล้วนะครับ ก็สองตัวบนรัฐบาลไทยก็จะมา เอาชุดเน้นลงมาให้ดูนะครับ หลังจากที่สองตัวล่างนะครับสองตัวล่างก็เป็นชุดเน้นลงให้แล้วนะครับสองตัวล่างลงชุดเน้นให้แล้วนะครับ เน้น ล่างนะครับที่เป็นหลักหน่วยที่เป็นหกนะครับมีเก้าหกนะครับมีเจ็ดหก มีศูนย์หกมีหนึ่งหกนะครับ แต่ตัวเดียววัดใจที่ให้ไปคือเก้าหกนะครับเก้าหกเป็นสองตัวล่าง ชุดลอตเตอรี่นะครับชุดลอตเตอรี่นะครับ ตัวรองมาก็มีเก้าสอง เก้าสี่นะครับเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เก้าเจ็ดนะครับก็มีอยู่เก้าชุดด้วยกันนะครับเก้าชุดด้วยกันเน้นตรงนะครับเน้นตรง คำว่าเน้นคืออาจจะกันนะครับอาจจะกันชุดไหนที่ชอบเป็นพิเศษก็ควรจะ กันไปด้วยนะครับหรือท่านมีเลขเด่นตัวไหนนะครับมีเลขเด่น เอามาตัดมาอะไรแล้วก็มันโดนใจเราก็ควรจะเน้นกันไว้ด้วยนะครับเป็นชุดสองตัวล่างรัฐบาลไทย เก้าชุดเน้นเก้าหกนะครับเน้นเก้าหกนะครับ ถ้าบอกว่าชอบเก้ามันก็มีเก้าหก เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ดนะครับมีอยู่สี่ชุดนะครับ มีอยู่สี่ชุด ครับก็คงจะอันนี้สองตัวล่างก็คงจะมีเท่านี้นะครับให้ไว้เท่านี้นะครับ หรือถ้าใกล้ๆวันกว่านี้อาจหรือวันออกอาจจะให้ฟัน ลงไปตัวเดียวเลยนะครับถ้ามีแนวทาง แนวอะไรที่ตัดแล้วลงไปมันเหลือน้อยชุดเราก็จะเอามาให้ รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอออีกตัวหนึ่งมันจะมีอยู่เจ็ดเจ็ดหรือเปล่านะที่ไม่เลขเบิ้ล เลขเบิ้ลลืมไปเลขเบิ้ลนะครับถ้ามีเลขเบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดนะครับอยู่ในชุดนี้นะครับ ก็คงจะ ประมาณนี้สองตัวล่างนะครับครับก็ไปดูสองตัวบนนะครับก่อนจะดูสองตัวบนก็ฝากคำเตือนกันก่อนนะครับ เนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลจากงวดที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็นจากสถิติโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับสูตรหลายสูตรมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับแต่ส่วนมากที่เอามาให้รับชมมันก็มีสถิติที่ออก ดีนะครับมันเป็นสถิติย้อนหลังนะครับ ส่วนตัวชนวันนี้นะครับเอา สูตรเก่านะครับสูตรเก่าสองตัว เป็นชุดบนสิบหกตัวนะครับ งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาชุดนี้เข้าที่สี่สิบนะครับมีสี่สิบอยู่นะครับมีสี่สิบนะครับเป็นตัวกลับนะครับเป็นตัวกลับ เป็นตัวกลับ เป็นตัวกลับวงกลมไว้ตั้งแต่แรกมีอยู่กี่ตัวนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตัวนะครับในชุดนี้นะครับ มันก็มาเป็นตัวกลับซะนะครับ มาเป็นตัวกลับ ไปในชุดนี้นะครับ วันที่หนึ่งกรกฎาคมชุดนี้นะครับชุดนี้ ก็ มีตัวเด่นติดเด่นอยู่นะครับหลักสิบก็จะเป็น ห้า หก เจ็ด แปดนะครับหลักหน่วย ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อาจจะไม่เป็นหลักสิบหลักหน่วย อาจจะไม่เป็นหลักสิบหลักหน่วยก็คือเป็นเลขเด่นนะครับทีนี้ ผมก็ให้ติดเลขเด่นนะครับเลขเด่นที่ ลงไปให้นะครับเลขเด่นที่ลงไปให้ก็จะมี สี่ ห้า หก สาม นะครับสี่ ห้า หก สาม ตัว ก็คือสาม สี่ ห้า หกนั่นแหละนะครับพูดง่ายๆสาม สี่ ห้า หกนะครับสี่ ห้า หก สาม สาม สี่ ห้า หกนะครับ ก็จะมีตัวติดอยู่ที่ขีดเส้นแดงไว้นะครับห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ แปด สาม แปด สี่นะครับแปด สาม แปด สี่ ทีนี้มันก็มีตัวที่ไปชนกับ หลักสิบบนนะครับหลักสิบบน หลักสิบบนสาม แปด เก้านะครับสาม แปด เก้า สาม แปด เก้า หนึ่ง สอง มีหนึ่ง สองด้วยนะครับสาม แปด เก้า หนึ่ง สองนะครับ ถ้าเอาชุดนั้นมาจับสรุปนะครับเอา ก็จะเอาชุดนี้เลยครับหลักสิบมาจับสรุปนะครับ ตัวไหนติด ตัวไหนติดนะครับ ตัวไหนติด อ่าสาม สี่ ห้า หกก่อนเป็นตัวจับนะครับสาม สี่ ห้า หกเป็นตัวจับก็จับแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสองชุดนะครับสิบสองชุดจากสิบหกเหลือสิบสองตัดออกได้สี่นะครับ ทีนี้ ตัวที่ลงเหรียญเลยนะครับตัวที่ลงเหรียญเลย ตัวที่ลงเด่นเลย นะครับ ก็จะเอา ตัวที่เด่นที่สุดสี่กับห้า สี่ ห้า สี่ แล้วก็ห้า นะครับสี่แล้วก็ห้า มีไหมสามเอ่อสามสี่ห้า สามสี่ห้าหกเอาเอาบทนี้แหละนะครับเอาบทนี้แหละเดี๋ยวจะมีวิธีตัดอยู่แป๊บนึงนะครับ ก็ โดยตัวตัด ตัวตัดนะครับ ตัวตัดมันจะมีประมาณนี้นะครับตัวตัด หันมาสามสี่ สี่สามสามอ่า สี่ห้าห้าสี่ สี่หก สี่ห้าสี่หก อ่าสี่สาม ก็จะเป็นสามสี่ สามห้าสามหก ห้าหกมีไหม ห้าหกไม่มี นะครับก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้านี่มันชนกันไหมนะครับมันชนกันไหม อ่ามันชนที่สี่ห้าอ่าดูก่อนนะครับมันชนกันไหม มันชนที่สี่ห้า ห้าสี่ชุดที่หนึ่ง นะครับชนที่สี่ห้าห้าสี่ชุดหนึ่งสี่หกหกสี่ชุดที่หนึ่ง สี่สามไม่มีนะครับสามสี่ไม่มีห้าสามมี สามห้าห้าสามหกสามมี นะครับ ชนกันอยู่ที่ หนึ่ง สองสามสี่ นะครับหนึ่งสองสามสี่ ก็จะเอา ตัวที่เป็นหลักสิบแปดเก้าเด่นมาใส่อีกชุดหนึ่งนะครับเก้าไม่มีก็จะมีแปด นะครับเอาเจ็ดเอาเจ็ดแปดนี่แหละ ก็จะเหลืออยู่แปดชุดนะครับเป็นตัวเด่น ตัวเด่นนะครับตัวเด่นก็จะลงไปเป็นเหลือเป็นแปดชุดให้นะครับก็จะเป็น ห้าสาม เป็นตัวกลับด้วยนะครับ ผมจะเอาหลักสามขึ้นเป็นหลักสิบก็แล้วกันสามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด ส่วนสี่ ส่วนสี่ส่วนสี่ บนสามสี่ห้าหก ส่วนสี่นั้น หลักสิบสี่หลักสิบสี่ มีสูตรเดียวนะครับก็ จะลงไว้เป็นหลักหน่วยก็แล้วกันห้า ห้าสี่ หก สี่ เจ็ดสี่ แปด สี่นะครับอันนี้คือสองตัวบนนะครับสองตัวบน นะครับ สองตัวบนตัวที่เด่นที่สุดตัวชนนะครับตัวชน ชุดเด่นนะครับห้าสี่ ห้าสี่ สามห้า ตัวชนนะตัวชนนี้นะครับตัวชนนี้ ตัวชนอยู่นี้นะครับ ห้าสี่สามห้า ห้าสี่สามห้า มีอะไรอีก นอกจากชุดนี้แล้วนะครับ ห้าสี่สามห้า มันมีอยู่ชุดนี้อีกด้วยนะครับมี มีหกมีเจ็ดสี่ห้าสี่ ห้าสี่ เจ็ดสี่ อ่า เจ็ดสี่ เจ็ดสี่เจ็ดสี่ห้าสี่เจ็ดสี่ สามไม่มี นะครับสามไม่มี มีสี่นี่แหละห้าสี่เจ็ดสี่ ก็จะเอาจับคู่ขี้นะครับหรือไม่ก็ขี้ขี้นะครับคู่ขี้แล้วขี้ขี้ ถ้าคู่ขี้ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็คือสามแปดสามหกนะครับสามนี่ก็ กำลังสวยนะครับ สามไม่คนมองข้ามสามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดทั้งสามเลย ทุกสามเลยนะครับทุกสามเลย ทุกสามเลย สามหกหกสามก็สวยนะครับอ่าสามสวยทุกตัว นะครับแต่ว่าไฮไลท์ไว้เป็นตัวเน้นให้ ไฮไลท์เป็นตัวเน้นให้สามชุดนะครับสามชุดโดยจะเอาหลักร้อยลงจับให้ นะครับหลักร้อยผมก็จะมี สองเจ็ดเก้านะครับสองเจ็ดเก้า หลักร้อย สองเจ็ดเก้านะครับก็จะมีสอง สามห้า สองห้า สี่ สองเจ็ดสี่ อ่าเจ็ดสามห้า เจ็ดห้าสี่ เจ็ดเจ็ดสี่ เก้าสามห้า เก้าห้าสี่ เก้าเจ็ดสี่ นะครับอันนี้คือ ชุดสามตัว ชุดสามตัว ให้ไว้เก้าชุดนะครับให้ไว้เก้าชุด ก็จะเน้นไปที่ตัวที่เป็นหลักร้อยเก้านะครับหลักร้อยเก้า หลักร้อยเก้าสามชุดนะครับหลักร้อยเก้าสามชุด ครับอันนี้คือตัวเด่นตัวเน้นชุดเน้นนะครับชุดเน้นรัฐบาลไทยงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นตัวเด่นตัวเน้นนะครับ เน้นไปที่ห้าสี่ กับสามห้า ห้าสี่ กับ สามห้า นะครับ ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอให้ผู้ชมโชคดีถูกหวยสองตัวสามตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆมีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ